สวัสดีฮะ ก็มาพบกับแถมขนม EP 2 นะครับ วันนี้ก็มากับขนมโอเดนย่านะฮะ มาลุ้นการ์ดเซนเซย่าครับ5ซองครับวันนี้ผมได้มาจาก 7-Eleven นะฮะ แถวแถวแยกบ้านสวนนะครับ จังหวัดชลบุรีครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่า 5ห่อเนี้ยผมจะได้การ์ดดีๆ มาครอบครองหรือไม่นะครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะ มากรรไกรพร้อมครับ มาตัดกันที่ห่อที่ 1 กันเลยนะครับ ว่าจะได้อะไรที่มันเป็นการ์ดที่น่าพึงพอใจบ้าง มาลุ้นกันครับ ได้การ์ดธรรมดาครับผม1ใบ แล้วก็การ์ดธรรมดาอีก1ใบครับ วางไว้ก่อน อีกห่อหนึ่งครับผม การ์ดธรรมดาอีกแล้วครับ 4ใบครับผม การ์ดธรรมดาซ้ำห่อที่3ครับ การ์ดธรรมดามาละ1ใบครับ อีกใบหนึ่งเป็นการ์ดธรรมดาครับผม ผมมีอยู่แล้วนะฮะ อันนี้มันจะได้ซ้ำมาอีกแล้วห่อที่4ครับ การ์ดธรรมดาอีกแล้วครับ ห่อที่5ครับห่อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับ มาเห็นอะไรแวบๆครับ เหมือนจะได้การ์ดวิบวับนะครับ1ใบอีกใบหนึ่งเป็นการ์ดธรรมดานี่ครับ การ์ดใบนี้ผมยังไม่มีนะครับก็ถือว่าโอเค พอใช้ได้ครับ ตอนนี้5ห่อ5ซองนะฮะได้ดีมา1ใบครับ ที่เหลือนี้เหมือนจะซ้ำหมดเลย นี่ก็ซ้ำอันนี้ก็ซ้ำครับซ้ำหมดเลยครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ